ก็
สองหนึ่งอ่ะ
ครับผม
เดี๋ยว อืม
โอเค เครื่องมันจะมาเป็นเซตอย่างนี้นะครับ ก็จะมีทั้งมาจอเนาะ จอนี่คือเป็น controller มันเลยนะครับก็มาในเซตเลยนะครับแท่นวางเนาะ
ครับ ได้
กล้องแล้วก็เลนส์ครับ
ครับ
เลนส์วันนี้ผมอ่าเอามา demo ให้ดูเป็น ยี่สิบ เท่าถึง สองร้อย เท่านะครับผม
ครับ
ทีเนี้ยอ่าเมื่อกี้ชิ้นงานนะพี่กันเมธเอา
พระเครื่อง
พระเครื่องขึ้นวางนะครับผม
ใช่
ทีเนี้ยตัวเครื่องเนี่ยมันสามารถปรับโฟกัส auto ให้เรานะครับ เนี่ย
อ่ะครับ
เราเอางานขึ้นวางปุ๊บ มันจะมีกล้องซ่อนด้านข้างนะครับก็จิ้มตรงนี้เลย
อืม
เขาจะดึงโฟกัสขึ้นมานะครับ
ครับ
อืม
อืม
ครับ นี่ครับ อันนี้คือภาพที่โชว์อยู่ปัจจุบันเนาะ มืดไป ลดแสง เพิ่มแสงอย่างนี้ได้นะครับผม
ครับ
ทีนี้ตัวนี้ที่ผมให้ดูเนี่ยเป็นเซต auto นะครับ หมายถึงว่าแกน Z แล้วก็ X Y เนี่ยมอเตอร์เอ่อมอเตอร์หมดนะครับผม
ครับ
พี่จะโยกซ้ายขวากับจอยสติ๊กอย่างนี้ก็ได้หรือว่าพี่จะใช้เมาส์ลากดูอย่างนี้ได้เลยนะครับ
อืม อ่ะครับ ครับ
นี่ประมาณนี้เลยนะครับ อ่า อันนี้ ยี่สิบ เท่านะครับผม
อืม
อืม โอเค ทีนี้ตัวเครื่องเนี่ยมันสามารถถ่าย overall เนาะ แล้วเราจะซูมไปดูจุดไหนเป็นพิเศษเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวเราไปคลิกจาก map ที่มันสร้างขึ้นมาเนาะ
อ่ะ
เดี๋ยวผมลองให้เครื่องมันสร้าง map ขึ้นมาครับ
ครับ
มันจะเป็นฟังก์ชัน navigation นะครับผม
อืม
อ่า คล้ายๆการต่อภาพนะครับ โอเค ขออนุญาตจับ
ได้ครับ
โอเค ทีนี้เราก็กด create เลยครับ คลื่น เครื่องเขาจะ
ค้นหาเอง
ใช่ครับ ไล่ถ่ายไปเรื่อยๆเนาะ พอมันครบตามพระเครื่องของเราแล้วเนี่ย เราก็ค่อยบอกเครื่องว่า เอ้ย พอแล้วอะไรเงี้ย
อ่าครับ มันก็คล้ายๆของโอลิมปัสอะแต่ว่าที่พี่ไปดูอะบอกแล้วว่าเครื่องเนี้ยมันเร็วกว่า
เร็วกว่าใช่ไหม
ใช่
เนี่ยเขาก็จะไล่ถ่าย ครบปุ๊บเราก็ค่อยกด complete เนี่ยครับ
อืม
อืม เนี่ยได้โอเคเนาะ
โอเค แล้วถ้าเราได้ไฟล์นี้มาเราเอามาแยกย่อยก็ได้
ได้ครับแยกย่อยได้ อ่ะสมมุติอันนี้เนาะ
ครับ
เนี่ยครับ พอผมถ่ายภาพเสร็จปุ๊บเขาก็จะต่อเป็น
อืม
map ประมาณนี้พี่
อ่า
ทีนี้เราอยากซูมไปดูจุดไหนเป็นพิเศษเนาะ เรามาคลิกจาก map ตรงนี้เลยครับสมมุติไปมุมฐานตรงนี้เนาะ
ใช่ ครับ
คลิกมาปุ๊บเขาก็จะ move มาเลยครับ
อืม
อืม
นี่ยังยังจะดูสีเขียว
ครับผม อ่ะ อ่า เนี่ยครับ เจอสีเขียวปุ๊บ
อ่า
อยากซูมเพิ่ม อ่ะ ปรับหมุนเลนตรงนี้เลยนะครับ ซูมมาปุ๊บ กล้องทั่วไปอ่ะพี่ เราต้องปรับหาโฟกัสเองใช่ไหมอันนี้กดมา
ใช่อันนี้ auto focus
auto focus เลยนะครับ
ใช่
เพิ่มแสงได้ ทีนี้จะเห็นว่าพอผมโฟกัสโซนเนี้ย เวลาเราดูงานเราอยากดูทั้งหมดเนาะพี่ ให้มันชัดทั้งหมดนะครับ
อ่า
ตัวเครื่องเขาปรับ ภาพให้มันชัดเท่ากันทั้งหมดได้เลยครับ อืม นี่ก็ชัดพร้อมกันทั้งหมดเลยเปรียบเทียบกับครั้งแรกคือเราเห็นแค่โซนนี้ชัดนะครับอืม
โอเค ใช่
นี่ได้ภาพประมาณนี้ save เลยนะ โอเค อ่าทีนี้ถ้า
เดี๋ยว เป็น สาม ดี
ครับ อ่า ถ้าอยากวิเคราะห์เพิ่มเติมครับ ลักษณะเนื้องานพวกนี้นะครับ ก็ดูเป็น สาม ดี ครับ จะเห็น
อ่ะ
ลึกสูง surface พวกนี้หมดเลยนะครับ
โอเคท่านี้ไวกว่า
ครับผมทำ สาม ดี อย่างนี้ได้เลยนะครับอืม
อือฮึ แล้ว
โอเค
วัดขนาด
วัดขนาดพี่หมายถึง x y หรือว่า
อ่ะเออ
แกน Z ใช่ไหม
กันใช่กันแซด
Z โอเค ทีเนี้ย อ่า การวัดขนาดของเขาก็คือเป็นการลากตัดจาก กราฟโปรไฟล์ของงานนะครับ
อ่า
สมมติพี่อยากอยากจะลากลากตัดตรงนี้แนวตั้งก็คือลากตัดตรงนี้มาเลยครับ
อ่า
เหมือนเราผ่าเค้กครับผม
ใช่
อืมมันจะได้ลักษณะเป็นแบบนี้มาเลยครับ
โอเคเราก็จะ
อ่าเนี่ยครับ
อืม
ผมลากเส้นตรงนี้เนาะ เหมือนเหมือนเราผ่าเค้กอย่างนี้เลยครับ
อือฮึ ครับ
กราฟตรงนี้ก็จะมาตรงนี้เลยทีเนี้ยก็ดูฟังก์ชันในนี้พี่น่าจะดูเป็นมิลลิเมตรกันเนาะ
ครับ อืม ดูเนี่ยเป็นไมครอนเนี่ยแหละ
เนี่ยครับ ศูนย์จุดห้าหกแปด มิลเนาะ
อ่ะครับ
ได้อยากได้ภาพประมาณนี้ save เหมือนเดิมครับผม
อืม อ๋อ กด save ก็คือกด
กด save กดอย่างนี้ได้เลย หรือว่ากดที่หน้าจอก็ได้ครับ save อย่างเงี้ยครับผม
อืม ครับ
ครับ หรือว่าเราอยากดูเป็นลักษณะแนวนอนอย่างนี้ก็ได้ครับ
อืม
อ่า เมื่อกี้ถ้าเราดูแนวตั้งเนาะ สันตรงนี้เนาะ เหมือนเป็นภูเขาขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ
อ่าใช่
แต่ว่าพอเราลากแนวนอนตัดตรงนี้ปุ๊บกลายเป็นว่าจุดสีเขียวเนี่ยครับเป็นหลุมลงไปเนาะ
แนว เราจะตัดด้านขวา อ่า ใช่
ศูนย์จุดศูนย์แปด มิล
อืม
นะครับ อ่า ดู confirm surface ได้นะครับ แล้วก็ถ้าลึกลงไปอีกอยากวัดเลยว่าหลุมนี้เท่าไหร่สูงขึ้นมาเท่าไหร่เนี่ย
ครับ
ก็ สาม ดี ทำได้เลยครับ
โอเค
อืม
แล้วถ้าผมจะขยายดู
อ่า
ปฏิกิริยาของเกล็ดสีขาวๆ เพราะว่าพระเก่าเนี่ยมันจะปฏิกิริยาการทำเคมีคือมันสูตรทางเคมีมันคือแคลไซต์
อ่า แคลไซต์ใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วจะผมจะเอาให้
อ่า อันนี้หนึ่งร้อยเท่านะครับถ้าซูมดูอย่างที่พี่ว่าเมื่อกี้
อ่า สองร้อยเท่า
สองร้อยเท่าครับ เดี๋ยวขอปรับภาพชัด อืม อันนี้คือปรับภาพชัดจุดขาวตรงนี้ ให้เห็นภาพประมาณนี้วิเคราะห์ได้ไหม
ได้
ได้เลยใช่ไหมครับ
แต่ถ้าเกิด เอออ่ะ เดี๋ยวไอไอไอนี่วิเคราะห์แรก
โอเค
เดี๋ยวมันจะมีต่อ ถ้าเข้า เอ็กซ์ อาร์ เอฟ อ่ะ
อืม
มันพื้นที่ในการใช้แสงเลเซอร์ลงไป
อืม ครับผม
มันได้เล็กสุดขนาดไหน
อ่า ตัวเลเซอร์อะพี่ รัศมี diameter เลเซอร์นะ สิบไมครอน
สิบไมครอนก็คือแค่นิดเดียว
ใช่ ใช่ นิดเดียว ผม ยิงไปมันจะเกิดเป็นหลุม ขุดหลุมไปสิบไมครอนนะครับ
อ่า อ่า
เจอธาตุอะไรเขาก็จะฟ้องออกมาเลย
อ่าฮะ
นะครับ
แล้วตัวนี้นี่นี่เราใช้แค่สองร้อยถูกไหม
สองร้อยครับ
ถ้าเราจะใช้ใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่านี้ก็คือเดี๋ยวเราเลือกเลนในเซตได้ครับ ว่าเราจะเอาเลนประมาณไหนนะครับผม
อ่า
โอเค นี้ย้อนกลับมาดูมุมกว้างๆนะครับ
ได้
อยากดูจุดไหนเพิ่มเติมไหมครับ
ก็เออมันจะมีตัวที่เป็นโลหะเลื่อนลงมาหน่อยนึง อ่ะก็อย่างสีแดง
ตรงนี้นะโอเคสีแดงตรงนี้
แต่จริงๆมันจะมีธาตุที่มันเป็นพวกแร่อะเฮอไอเฮอร์มาไทต์อะแต่สมัยก่อนเขาจะเรียกอยู่ในกลุ่มของเหล็กไหล
อืม
แต่ผมวิทยาศาสตร์ทุกวันนี้มันก็ต้องเอาเอาสูตรทางเคมีทางปัจจุบัน
ซูมมาปุ๊บเนี่ยครับ
อืม เอาเมื่อกี้สีเขียวดูไปแล้ว อ่า
อยากดูสีแดงใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้ซูมห้าสิบเท่านะครับให้ซูมเพิ่มไหม
อ๋อเดี๋ยวไม่เป็นไรพี่รู้ละพี่มีตัวอย่างไอองค์ที่มันมีมวลสารครบเยอะๆแต่อันนี้เดี๋ยวดูอันนี้ก่อน
ครับ ได้พี่ อันนี้พอเข้าใจ concept เครื่องเนาะ
เข้าเข้าใจละ
โอเค
โอเคภาพครับที่ถ่ายออกมามันก็จะให้ชัด
เนี่ยอันนี้คือปรับภาพชัดเท่ากันนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองลองเปรียบเทียบให้ดูความแตกต่างนะครับ
อ่าฮะ
อ่ะอันนี้เนาะเราโฟกัสที่จุดแดงนะครับ
อ่า
แบบแรกเราไม่ปรับภาพคือกล้องทั่วไปอ่ะเราจะเห็นภาพประมาณนี้พี่โซนนี้ชัดโซนนี้เบลอเนาะ
ใช่ ใช่
อ่าโอเคผม save ไว้ทีนี้ลอง ดูภาพเทียบนะครับความแตกต่างของรายละเอียดนะครับ
อย่างนี้ถ้าเราเอาวัตถุสองชิ้น
ครับ
เข้าไปวางใน แพลตฟอร์มไอแพดใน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 แพดเดียวกัน
ครับผม
ก็ได้
ได้ครับ
ถูกไหม
ได้พี่ ปึ๊บ ลองให้ดูความแตกต่าง อ่าเนี่ย สังเกตดูเนาะ
อืมอืมอืมใช่
ฝั่งซ้ายเนี่ยคือภาพทั่วไปนะครับ
ถูกต้อง
ชัดแค่ตรงนี้เนาะตรงนี้ไม่เห็นเลย
ใช่ ฝั่งขวานี่เห็น
อันนี้คือผมปรับเห็นหมดเลยนะครับ
เห็นหมด
อืม
อืม โอเค
ครับ เวลาถ่ายภาพพี่เก็บข้อมูลลงเว็บอะไรเงี้ยปรับแบบเนี้ยมันสวยกว่าครับผม
ใช่ ใช่แล้วอืมถ้าพี่เอาพระองค์หนึ่งแยกมา
ครับผม
ด้านหน้าแปดภาพ
อืม ครับ
ขอทำ
หน้าแบบภาพ
แยกออกมาเออเอาเอาเป็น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 สิบ สิบภาพได้ไหม
สิบภาพหมายถึงไงพี่
ก็คือ
แยกช็อตใช่ไหม
แยกช็อต
สิบ
เอาเอาเอาเต็มองค์
เต็มองค์ใช่ไหมครับ
อืม
ถ่ายเต็มองค์เหรอ เต็มองค์
ภาพเต็มองค์แบบเมื่อกี้กัน
อ่าโอเค นี่ผมเซตขอบเขตเนาะ
อืมอืม โอ้มันเสร็จแค่นี้เอง
แค่นี้เองครับเหมือนเราเซตขอบเขตแค่นี้เองพี่ กดสตาร์ทเลย
อืม
เขาจะไล่ถ่ายตามขอบที่ผมเซตไว้เมื่อกี้พี่
ครับ
แสงสว่าง
อืม โอเคแล้วเราเอาเนี้ยแยกส่วนเป็น สิบภาพ
สิบภาพ
ข้างข้างเอ่อข้างละห้า
โอเค ครับแต่ว่าเวลาเวลาดูรอยขีดข่วนนะพี่คือแบบ
อืม
อืมมีแบบ ต้องดูพวกรอย scratch รอยสะกิดอะไรพวกนี้ใช่ไหมไม่ต้องใช่ไหม
ไม่ต้อง ใช่ เพราะจริงๆอ่ะ
อ่าเนี่ย
อ่า
มันจะขึ้นเป็นช่องมาประมาณนี้พี่ คือเราก็มาคลิกมาคลิกทีละส่วนได้เนี่ยครับเนี่ยผมผมต่อภาพเสร็จใช่ไหม
อ่า
แล้วขึ้นเป็นช่องเป็นช่องมาเนี่ยเราก็ค่อยค่อยซูมเข้าไปทีละช่องอย่างนี้ได้ เนี่ยครับเราเลือกว่าเราจะเอาอันไหนเนี่ยครับ แล้วผมคลิกอันนี้ใช่ไหมอ่าสมมติผมคลิกตรงนี้ปุ๊บแล้วก็กด
อ่า
partial record เขาก็จะ move มาแล้วก็กดถ่ายอ่าแล้วเขาก็จะเซฟถ่ายให้ปกติอะพี่
อ๋อ
อ่า ประมาณนี้
มันไม่สามารถที่แบบเออถ่ายทีแรกปุ๊บแล้วให้มันมาผ่า
แบ่งให้เลยใช่ไหมครับ
ใช่
แบ่งให้เลย อืมเราจะกำหนดเป็นประมาณนี้ได้พี่อ่ะสมมุติผมถ้าถ้าพี่อยากได้ภาพประมาณนั้นใช่ไหม
อ่า
เราทำ map อย่างนี้ไว้ก่อนเนาะทีเนี้ย
อ่า
stage อ่ะเขาจะอ่าเซตไว้ได้ว่ากดซ้ายขวาเงี้ยอ่ะสมมติช็อตนี้เนาะอ่ะแล้วพี่ save เนี่ยครับ
อืม
ขยับมาปุ๊บ ก็ save ประมาณนี้ได้
อ๋อคือ save ด้วย manual
อ่าใช่
อ๋อโอเค
จะประมาณนี้ แนวทางจะประมาณนี้ครับ
อ่าอ่าอ่า
เนี่ยครับ
อ๋อโอเคโอเค
อืมประมาณนี้พี่
ไม่เป็นไรไอโปรแกรมเนี้ยเดี๋ยวถ้าเกิดวันหนึ่งพี่ซื้อเครื่องเดี๋ยวพี่ต้องให้
ได้ ได้
ทีมพัฒนาพัฒนาระบบขึ้นมาอยู่แล้ว
ได้ได้ได้ครับ
โอเค
โอเค
อันนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่
แล้วก็จริงๆอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ผมอยากคิดว่าน่าจะเหมาะกับงานพี่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูอันนี้ครับ
อืม
มันอ่าภาพปกติเวลาพี่ดูรอยขีดข่วนอ่ะพี่ต้องแบบเอียงพระแล้วก็หามุมแสงให้มันเห็นชัดเจนใช่ไหมครับ
อืม ใช่ ใช่
แต่ว่าของผมอ่ะมันมีอันนี้เป็นฟังก์ชัน Search Lighting คือเขาจะยิงแสงไปเรื่อยๆพี่
อ่า ครับ
แล้วทีเนี้ยเราเห็นรอยขีดข่วนตรงไหนชัดอ่ะเราก็แค่ไฮไลท์ไว้อะพี่เนี่ยเขาจะยิงแสงประมาณเนี้ยครับ
อืม อืม
เนี่ยครับ สมมติอ่า มีเห็นอันไหนชัดเจนไหมสมมติเป็นตรงนี้เนาะ
ครับ
ผมก็ระบายไว้ปุ๊บ เขาก็จะหาแสงที่มันเห็น defect ตรงเนี้ยชัดที่สุดพี่
อืม ครับ
แล้วก็ได้มาเป็นภาพนี้แล้วเราก็ค่อยถ่าย มีงานลักษณะที่แบบเอ้ยมีรอยขีดข่วนมี scratch อะไรอย่างงี้ไหมเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองดูพี่
อย่างอ่ะดูปฏิกิริยาตรงเนี้ยมันจะเป็นอะลาโกไนท์
โอเคเดี๋ยวนะ ซูมเพิ่ม
อ่าเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นปฏิกิริยาของอะลาโกไนท์กับแคลไซต์
โอเคครับ เนี่ยครับเขาก็จะไล่หาแสงประมาณเนี้ยพี่
อืม
อืมอันนี้ไว้ช่วยเพิ่มเติมได้เนาะ
อ่าอ่า
ที่ตัวเครื่อง standard ทำได้อยู่แล้วโอเคครับ
อ่าฮะ อ่ะลองระบายเนี่ย ที่จะเอา ภาพบริเวณเนี้ย อืม
โอเคอันนี้ก็จะเป็นภาพที่เขาปรับแสงให้มันเห็นโซนเนี้ยชัดที่สุดอย่างเงี้ย
อ่า
เราก็ save ไว้เลย
อ๋อโอเค
อืม ประมาณนี้ครับผม
แต่จริง
มีตัวชิ้นอื่นอยากลองขึ้นไหมอยากลองขึ้นกล้องไหมครับโอเคได้เลย
ๆมี อันนี้เดี๋ยวสแกน
อันนี้แค่ห้าสิบเท่าเองนะครับผมอืม
ใช่ ห้าสิบเท่าจริงๆมันก็เห็นชัดแล้วแหละ
อ่าใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวลองสแกนข้างหลังให้พี่
ได้ได้ได้
เพราะเดี๋ยวพี่จะได้เอาไฟล์ อันนี้ save เข้าไปในไฟล์แล้วเดี๋ยว save
พี่มีแฟลชไดรฟ์ไหมครับเอ่อดึง
มีมี
save ภาพอะไรอย่างนี้ได้
เพราะว่าเวลาพี่พี่กำลังคิดอยู่ไง พอเธอเอาเครื่องมาใช้ใช่
ครับผม
พี่ต้องสร้างโฟลเดอร์เพื่อที่จะโยนไปที่ cloud
อ่า
แล้วก็ให้ลูกน้องอ่ะโยนเพราะพวกนี้ทุกตอนนี้พวกพวกพี่ทำงานกับออนไลน์กัน
อ่า อ่าโอเคอันเนี้ยตัวเครื่องเนี้ยต่อสายแลนเชื่อมเซิร์ฟเวอร์อะไรได้ปกตินะครับอืม
อ่า
ปกติเลย โอเคเนี่ยแค่นี้พี่เหมือนเราเซตขอบเขตเนาะข้างขวารู้แหละถ่ายแค่นี้โอเค
อืม ใช่
ปักหมุดไว้ครับด้านล่างแค่นี้พอปักหมุดครับ
อืม อืม
ซ้ายแค่นี้โอเคปักหมุดแล้วเราก็สตาร์ทเลยเขาจะไล่ถ่ายตามที่ผมเซตไว้ครับ
อืม อ่าฮะ แต่เร็วจริง
แป๊บเดียว
ใช่ กำลังคิด
โอเค เสร็จภาพปุ๊บ
อืม
ก็ save ได้เลย โอเค
แค่นี้
ครับ ทีเนี้ยเวลาเวลาที่เผื่อฟังก์ชันเผื่อเนาะเผื่อพี่อยากทำภาพนี้ครับ
อ่ะ
ก็มันสามารถแบ่งจอเนาะโยนภาพทำภาพเทียบอะไรเงี้ย
อ่ะ
เดี๋ยวลองดู เมื่อกี้เนาะอยากอยากจะโยนมุมต่างๆ ภาพมุมต่างๆเนี่ยครับได้
อืม
เป็นตัวอย่างเนาะ
อือฮึ
เนี่ยครับประมาณนี้ภาพประมาณนี้แล้วก็
อืม
save ไป
อือฮึมันไป
เอาไปลง report ลงอะไรได้เลยครับ
อ่ะ
อ๋อ แล้วก็อีกอันหนึ่งพี่คืออันเนี้ยพี่มีต้องทำ database อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
พี่แค่เอา template ไอ้ template แบบฟอร์มพี่อะลงเครื่อง
ใช่
แล้วเครื่องมันออก report Excel Auto ให้ได้เลยนะครับ
อ๋อ
ใช่ครับ อย่างเช่นสมมุติเนาะผมจะเอาภาพเนี้ยออก report เนาะ
อืม ครับ
กดตรงนี้ปุ๊บ report output ครับ
อืม
ทีเนี้ยพี่ก็ไปเลือก template เนาะว่าพี่จะออก
อ่ะ
template ไหน แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็น
อ่ะ
template เบื้องต้นเนาะเดี๋ยวผมลองให้ดูตัวอย่างครับ
ครับ อืม
ทำงานเสร็จปุ๊บบอกเครื่องว่าเอาภาพเนี้ยออก report
อ่ะ
โอเคอ่ะก็ได้ report auto มาอย่างนี้เลย
อ๋อ โอเค
นะครับ ทีเนี้ยอ่าอันนี้เป็นเป็นไอเดียไว้แล้วกันเนาะสมมุติงานงานงานพระเขาเรียกเรียกไปแล้วองค์ใช่ไหม
ต่อองค์
องค์หนึ่งอะครับพี่อาจจะถ่ายไว้หลายช็อตเนาะทีเนี้ยพี่ทำ
อืม
template มาเลยว่าแบบอ่าหกรูปเนาะให้มันแปะลงต่อหนึ่ง Excel เนี้ยได้ออก
อ่าใช่
auto ได้เลยนะครับไม่ต้องมานั่งทำ report เองนะครับ
อ่า โอเค
อันนี้มันเป็นตัวอย่างงานงานรอยเชื่อมเฉยๆนะพี่
ครับ
อันนี้ผมเซตไว้ก็คือข้อมูลงานด้านบนเนี่ยครับ
เข้าใจเข้าใจเพราะว่ามันต้องใช้อยู่แล้วล่ะแบบเนี้ย
อืมออก report ภาพนี้มาลงช่องนี้ auto เนาะค่าการวัดถ้าพี่มีวัดลงตารางอะไรเงี้ยได้ครับ
ครับ อืม
อืมซูมถ่ายภาพเนาะวัดงานครับทำสาม
ครับ
ดี วิเคราะห์นะครับ แล้วก็ออก report auto ได้เลยนะครับ
ขอดูแบบ สาม ดี เต็มเต็มองค์ข้างหน้า
เต็มองค์ใช่ไหมครับ เต็มองค์
เมื่อกี้เราย้อนไปที่ข้างหน้าใช่ไหม
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องคลิก
สาม ดี ถ้าถ่ายแบบ สาม ดี เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานานกว่าปกตินิดนึงครับเพราะว่าต้องเก็บนี่เนาะ
อ่า แต่ถึงเวลาใช้งานจริงอ่ะพี่ก็ต้องให้เราตั้งสเกลให้พี่
อ่าเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวตอน
อันนี้ใช่ไหม
setup อ่ะจะมีจะมี engineer มาเซตให้อยู่แล้วครับผม
อ่า
นี่เป็นตัวอย่างแล้วกันเนาะแค่โอ้โหตัวอย่างผมอยากได้ถ่ายประมาณนี้
อืม
โอเค ครับเราก็ดูเป็นมุมมอง สาม ดี อย่างนี้ได้เลย
ไม่ช้า
เร็วพี่เนี่ยครับอันนี้ผมดูเป็นสีนะครับ
เร็ว
ก็จะเห็นความสูงชัดเจนเลยครับ
อ่า ครับอือฮึเพราะอันนี้ใช้ในการวิเคราะห์พิมพ์ทรงได้
ใช่ครับผม อ่า ทีนี้ถ้าพี่จะดูความลึกความสูงอะไรให้มันไวขึ้นไปอีกครับ ก็จะมีอันนี้ point height นะครับ
อ่า
คือคืออันแรกอ่ะผมลากตัดใช่ไหม แล้วก็มาดูความสูงจากกราฟ
อ่า ใช่
แต่อันนี้คือเราจิ้มเฉพาะจุดเลย เราอยากรู้จุดไหนนะครับ เดี๋ยว อ่า ผมให้เซตเกณฑ์ อ่า แกน Z เท่ากับศูนย์เนาะ เป็นผิวด้านข้างนะครับ
อ่า ครับ
ทีเนี้ยเราอยากรู้จุดไหนเนี่ยครับ ก็ point height ไปเลยนะครับ
อืม
จุดนี้
อืม
หนึ่งจุดสาม มิล หมายความว่าจุดเนี้ยสูงขึ้นมา หนึ่งจุดสาม จากผิวข้างๆ
จากผิวอ่า
ครับผม อ่า นี้ หนึ่งจุดสามสาม เนี่ยครับ จุดสาม ศูนย์จุดเจ็ด เนี่ยครับ
อืม
อันนี้ก็เป็น เป็นลูกเล่นเพิ่มเติมแล้วกันเนาะ
อ่าอ่าอ่า
ครับผม อืม ประมาณเนี้ยเราอยากรู้จุดไหนจิ้มได้เลยนะครับ
โอเคเพราะว่าถ้าอย่างนี้เอาไว้เก็บพวกรายละเอียด
ประมาณนี้พี่
ดี เอ็น เอ
ได้ได้ครับ
แบบคือป้องกันอนาคตที่แบบ
โดนสะกิดโดนแผลอะไรเงี้ยได้ครับได้
อ่า
อ่า เป็นงานปุ๊บ save ประมาณนี้เลยครับผม
โอเค
อืม
อืมอ่ะเดี๋ยวลองงานชิ้นอื่น
ได้ครับ โอเค
เดี๋ยวค่อยลองกำลังขยายที่สูงกว่านี้
ได้ได้ได้